แก้ว นะเจ้าภาพอุปถัมภ์ นะจากประเทศอังกฤษนู่น เป็นลูกสาวพ่อใหญ่เบิดนะเป็นประธานจุดธูปเทียน นะ เพิ่นบินมาแต่อังกฤษเลยนี่มาเฮ็ดบุญให้พ่อ จุดธูปจ้า อ่ะพนมมือขึ้นเด้อเจ้าภาพจุดเทียนแหละ
เตรียมตัวกราบพระ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อิมินา สักกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามาอิมินา สักกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามาอิมินา สักกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเท สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามา สาธุมยังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัส สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
สาธุกาสะมะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันต
สาธุ
ิ สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
จับผ้าป่าไว้เด้อยกขึ้นที่ได้ถวายพร้อมๆกัน นะ ใครมีมากก็ถือใครไม่มีก็ ไม่มีต้นไม่มีอะไรก็ถือปัจจัยเอานะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังภันเต บังสกุลและจีวรานิสะปริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามาสาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิบังสกุลและจีวรานิสะปริวารานิปฏิการหาตุ อัมหากังทีฆรตังอิตายาสุขายาข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายผ้าบังสกุลและจีวรกับทั้งของบริวารนี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
มายกมาถวายเลย ถวายองค์ไหนก็ได้เด้อ สาธุ สาธุ อ๋ออันนี้กำแพง เอา คณะกรรมการมาซอยกันยกเด้อผู้ใหญ่ ยกเด้อ มายกออกไปก่อน
เอาครับไปเลย
เอาน้ำมาถวายอาจารย์นะ
เอามาโยมเอามาถวายที่นี่
สวัสดีคุณตา สวัสดีคุณตาสวัสดีครับผม
มาอย่างไรครับ
มาแต่ปักพอปักดอกไม้ก็อยู่
อันนี้ไป
สาธุ
อันนี้เขาจะไปบ้าน นายรับ แล้วก็เช็คแล้วก็เช็คทีหลัง
วางไหนติดเลย อ้าวหาน้ำมาเด้อจะได้กรวดน้ำรับพร เอา ไหนสำเริงไหนโทรศัพท์ ไปลดเสียงไมค์ลงสักหน่อยไป เดี๋ยวค่อยกรวด ลดเสียงไมค์ลงสักหน่อยก็มิก สีขาวที่มีสายสองเส้น ดูช่อง เออพอแล้วลงอีก ลงทั้งสองตัว เออพอแล้วพอแล้ว อ่ะเดี๋ยวก่อนกรวดน้ำเดี๋ยวรับของที่ระลึกก่อนให้มันเร็ว เดี๋ยวกรวดน้ำเดี๋ยวจะไม่ได้ โยมจำรัดเอาประธานอุปถัมภ์พระเขาก่อน นะหลวงพ่อรวย เดี๋ยวใส่ข้อมือ มาคราวนี้ทุ่มเสือเขียวอ่ะ แม่นหมดละ เสือเขียวก่อน เสือเขียวหลายกว่าเนาะ ให้แต่เฉพาะโตเด้อคนละฝากเด้อ บ่ต้องกลัวหมด <laughs> พอทำหมดแล้วก็หมดเลย เดี๋ยวใจเย็น
คนละทีมคนละทีมละทีม หนึ่งหลวงพ่อรวยหนึ่งหลวงพ่อเงิน
โอ้ไปถึงหมดพอดีเนาะ
คนละทีมคนละทีม
คนละรอบเด้ออย่าเวียนหลายรอบเด้อ เอาละ โอ้ได้ เจ้าคือว่าเอามา อันนี้อายุก็ถึงเลยนี่ เออมาตุ้มเสือขาวมาเนี่ย มันถึงผู้ชายผู้ด่าหรอกใช่ผู้ใด ใช่ผู้หญิงเลย ตรงทางนักมาตอนนี้ เออไอ้ของโยมมาเจอแล้ว เออ เจอทางนักทางนักทางสาย อันนี้ไว้ลูกหลาน เจ้าผู้แม่เนาะ เอา ทางไหน เออ
ไปกลับไปกลับไปไปรับไปรับ
ทราบด้วย คอยไปงานพุทธาภิเษกคอยก็เลยบูชามา คอยว่าจะขอเขาแล้วขอกล้าขอเลยบูชามา แต่ใส่ของมือมาได้ก็ขอหูเอาเด้อ ขอหูใส่เลย เออ อันนี้ไว้ให้แต่พวกเจ้าภาพป้าเด้อเจ้าภาพขโมยมาให้ จับของผู้ใหญ่ไปก่อน อยากได้หรอไม่ อ้าว ว่าแจกกูเป็นกองกองเลย เดี๋ยวสำหรับเจ้าภาพ ของละ999อ้าวได้ยินชื่อแล้วก็มาเด้อ คุณโยมลำดวนโอ้อันนี้อยู่ปากช่องก็จะไม่ได้มาหรอก คุณโยมอบเชยสมศรี ขายบัตรอยู่อ้าวไว้ก่อน โยมสงบอ่อนสุวรรณ มาไหม มาก็รีบ
มันไม่ใช่หน้าตาอย่างนี้นะ
ไหนสมอ่อนทุวัน
เออเนี่ยอาจารย์หน้าตาอย่างนี้
ไม่ใช่หรอก ที่พดกันนี่เลย
ที่โพสต์กระดิ่ง
คุณโยมประสบใจสอน
มาเร็วๆเร็วๆทำเวลาหน่อย
เฮียแชมป์
ต้องสแกนไหมนี่
ซักไล่ชื่อไปพูดเลยเนี่ย
<laughs>
คุณโยมอุบลรัตน์ศรีดิลก คุณโยมกัญญารัตน์อันนี้ไม่ใช่คุณโยมเกตกนกแสงสุวรรณ คุณโยมสมชายมณีโชติ แล้วก็ คุณกฎจกรมหาเจริญเกียรติ คุณพรพันธ์พานิชสันอันนี้อยู่ในเฟซ คุณโยมแม่กัลยาห่วงน้ำ เกต3โยมวัยหมื่นไทยสงฆ์ นายเพียรไกรสอน คุณเฉลิมศักดิ์ไกรสอน นางเฉลียวสวัสดี โยมรัติการวิเศษศรี สองไกรสอนสอง
ครับตอนนี้พระอาจารย์ท่านกำลัง
นางสุ
มอบ
พันธ์สวัสดี
ของมงคลให้กับญาติโยมที่ ทำบุญพระป่าร่วมกับสำนักสงฆ์หนองสองห้องครับผม
โยมน้ำฝน แซมสเต็ป นางสมจิตสวัสดี
ครับผม คลิปนี้ก็ จบแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นางประภัยแสน